ไอเดียแล็บ นะครับก็เดิมทีอะครับเริ่มต้นเรามาจากบริษัทเอเจนซี่ครับปกติแล้วอะ pain point ของเราก็คือการแก้ปัญหาเป็นรายแคมเปญให้ให้กับลูกค้านะครับก็บริษัทอาจจะชำนาญการด้าน เค โอ แอล เค โอ แอล ก็เป็นแบบเหมือนเอ่อการรวบรวมอินฟลูเอนเซอร์การรวบรวมสื่อต่างๆ แล้วก็มาคิด strategy นะก็ขายแผนไปสู่ลูกค้า อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานของบริษัท ไอเดียแล็บ ตั้งแต่ต้นเริ่มต้นมานะครับ จนเมื่อบริษัทที่ ทำด้าน MarTech นะครับ ก็มีการผนวกระหว่างตัว Agency และเทคโนโลยีเข้ามารวมด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ก็เริ่มต้นเลยจริงๆแล้ว ไอเดียแล็บ อาจจะมีทั้งหมด สาม Business Unit หลักๆนะครับ หลังจากที่เดิมทีเนี่ยก็จะเป็น Agency Base พื้นฐานครับ เราแตกมาเป็น สาม Business หลักก็คือ หนึ่ง ก็ยังคงให้บริการเป็น Agency อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมขออนุญาตใช้มันเป็น รูปแบบของ ร้านอาหารละกันครับ จะจะได้เข้าใจแบบ กันง่ายๆในในบริบทที่จะสื่อถึงเรื่องของ Ecosystem ต่างๆครับ บี ยู ที่เป็น ไอเดียแล็บ เนี่ยนะครับ ก็คือ Business ที่หนึ่ง เอเจนซี่ของเราเนี่ยทำลักษณะเหมือนเอ่อโอมากาเสะก็คือวัตถุดิบต่างๆที่เราได้ไม่ว่าจะเป็น เค โอ แอล ไม่ว่าจะเป็น Strategy ไม่ว่าจะเป็น Data ต่างๆเนี่ยครับเอ่อเรารวบรวมตาม demand ของที่ลูกค้าต้องการนะครับ เหมือนลูกค้าอยากจะได้แบบไหน ลูกค้าอยากจะได้แคมเปญลักษณะไหน ต้องการวัดผลแบบแบบใดเนี่ยเราก็พยายามที่จะนำส่งให้ได้ผลลัพธ์ตามตรงนั้น อันนี้ก็คือถ้าดูจากรูปแบบคอนเซ็ปต์ก็คือเราอิงตามลูกค้าเป็นหลักนะครับ Business Unit ที่สองเนี่ยจะมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ในนั้นจะมีแพลตฟอร์มหลักๆของเราเนี่ยมีอยู่สามมีอยู่สามตัวหนึ่งก็คือ Connect Connect เนี่ยเปรียบเสมือนเอ่อเป็น end-to-end ระหว่างแบบลูกค้ากับ เค โอ แอล ที่จะมีการแบบเหมือนธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ เราก็จะมี เค โอ แอล ที่อยู่ในระบบ Connect นะครับ แล้วก็มี Deal Partner ต่างๆ ที่เป็นเพจ เป็นสื่อ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็น เค โอ แอล ตั้งแต่ tier nano micro macro mega top tier ต่างๆนะครับ เพื่อให้ราคาเนี่ยส่งไปถึงกลุ่มลูกค้าเราอ่ะอย่างดีอย่างดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของ Connect ในขณะเดียวกันตัว Collecty นะครับ ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เรา launch กันภายใน แต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวเป็นทางการ อันเนี้ยเปรียบเสมือนเป็น เค โอ แอล แพลตฟอร์มครับ ถ้าเราอาจจะคุ้นชินกับตัว แพลตฟอร์มจากจีน แพลตฟอร์มของอเมริกาที่เป็นโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นตัวตะกร้าสินค้าเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเราก็เปรียบเสมือนว่า เค โอ แอล เนี่ยก็คือตะตะกร้าสินค้าเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเรามีความต้องการที่จะให้ เค โอ แอล ทั้งหมดที่เป็น เอ่อเรียกว่า supply ที่อยู่ในตลาดทั้งหมดเนี่ยเข้ามา input เอ่อลงไปในระบบของเรานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยสิ่งที่แตกต่างจาก เค โอ แอล แพลตฟอร์มทั่วไปเนี่ยคือเรามุ่งเน้นถึงเรื่องการ communication กับเรามุ่งเน้นถึง rate ที่เป็นพวกเอ่อ interaction เป็นความคุ้มค่าต่อเงินที่ spend ต่างๆมา ที่สำคัญก็คือเราตั้งเป้าว่าเราจะขายในราคาเหมือนเหมือนเราสามารถเราขาย เค โอ แอล เนี่ยในราคาที่ เค โอ แอล เป็นคนตั้งนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นลูกค้าหรือเป็นเอเจนซี่ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าในระหว่างที่เราขายเนี่ยจะไม่มีการบวกราคาเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับโอเคนี่คือ Collecty นะครับ อีก unit หนึ่งเนี่ยชื่อว่า เอส ดี Team นะครับ เอส ดี Team เนี่ยเอ่อสิ่งหนึ่งเลยที่เรา เจอปัญหามาตอนแรกเนี่ยคือเรื่องของการ seeding seeding เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับว่ายุคเก่าๆ เริ่มต้นตั้งแต่เหมือนอ่าพันทิปอ่าโตมาเป็น Closed Group มาเป็น community ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lemon Egg Line Open Chat หรือแม้แต่ในกลุ่มต่างๆของ Facebook อย่างเงี้ยนะครับอ่าแน่นอนเวลาแบรนด์จ้างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมีการส่งหน้าม้าไปคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเราเล็งเห็นว่าตรงเนี้ยมันมันดูไม่ real พอสำหรับเอ่อตัวลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคจริงๆ ที่เราจะต้องได้รับ message ว่าโอเคมี key highlight ว่า เอ่อหนึ่งต้องแข็งแรงนะหนึ่งต้องสวยงามนะอันนี้ผมขออนุญาตพูดกว้างๆนะจะได้ไม่ไม่นึกถึงแบรนด์ใดสักแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็สมมุติว่าเราชี้ชัดไปแบบเนี้ย message ที่เป็นการเอ่อ communication ของตัวของเรียกว่า seeder คนที่มาทำอย่างเงี้ยเราเราจะเรียกเขาว่าเป็น seeder เหมือนเป็นผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ผู้ที่เข้ามาตอบ สิ่งที่ เอส ดี ทำเนี่ยเราเอา pain point ของเอ่อเอเจนซี่เอ่อกลุ่มลูกค้าที่อยากจะได้คนที่รีวิวจริงๆนะครับ แล้วเราก็ตั้งเป้าในการทำให้ เอส ดี Team เนี่ยลงลึกลงลึกในที่นี้หมายถึงเอ่อลงในระดับที่คุณจะเป็นคนที่ทำงานโรงงาน จะเป็นนักเรียนจะเป็นนักศึกษาเนี่ยสามารถ register เข้ามาเนี่ยแล้วสามารถทำงานได้เลยพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วคุณไม่ต้องเป็น เค โอ แอล ผู้ติดตามไม่จำเป็นต้องมีเป็นพันคนเป็นหมื่นคน คุณเริ่มต้นจากการเป็น หนึ่งร้อย คน มีเพื่อน สองร้อย คน ที่คุณชอบใน product นั้นจริง ๆ ในระบบเราจะมีการเก็บเอ่อ interest กับมีพวกเอ่อ demographic ต่างๆ ที่อิงไปกับแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยก็คือเวลาแบรนด์จ้างเนี่ยเราจะมีการฟิลเตอร์ถึงกลุ่มคนที่เคยที่สนใจจริงๆ เช่น สมมุติว่าเป็นแม่และเด็กอ่าเราก็สามารถที่จะหาแม่และเด็กจริง ๆ ที่เป็นคนที่มีโอกาสที่จะใช้ product จริง ๆ และสามารถที่จะมีรีวิว มันก็เลยกลายเป็น seeding ของยุคใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การส่งคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วเก็บเงินจากลูกค้า แต่มันคือการมอบประสบการณ์การใช้อย่างกว้างขวางด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง ซี เอส อาร์ ของบริษัทเราด้วย เพราะว่าเราพยายามที่อยากจะสร้าง deal size ลักษณะประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยอยากให้คนที่ทำงานกับเรานะครับ มีรายได้โตขึ้นอย่างน้อยๆ สี่พัน หกพัน ต่อต่อเดือน ถ้าสมมุติว่าเราโฟกัสเข้าไปหา ผู้ที่ทำงานโรงงานต่างๆมีรายได้ขั้นต่ำเนี่ยอาจจะหมื่นสอง หมื่นห้าเนี่ยเรารู้สึกว่าการขยับขึ้นมาเป็น สี่พัน หกพัน เนี่ยอาจจะมอบชีวิตที่ดีมากขึ้นให้กับเขาได้แล้วก็เรามองว่า เราจะช่วยให้ community ของในประเทศเราเนี่ยมันมันเป็น fact มากยิ่งขึ้นคือมีการพูดถึงเฉพาะคนที่สนใจที่ชอบสิ่งนั้นจริงๆแล้วมีการพูดถึงอย่างกว้างแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นด้วยนะครับบนสาม concept ใน Business Unit ที่สองเนี่ยของเราอ่ะถ้าเปรียบเสมือนร้านนะครับผมเปรียบเสมือนว่าเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับหมายความว่าถ้าตอนแรกเนี่ยของเราเนี่ยตีเรื่องของเอเจนซี่เนี่ยคือการทำโอมากาเสะคือการทำหนึ่งต่อหนึ่งต่างๆเพื่อให้คนพอใจอ่าอันนี้เหมือนกับเรามี shelf สินค้าแล้วก็คุณสามารถเข้ามาเลือกอย่างที่คุณอยากจะได้ได้ชอบแบบไหนชอบเป็นนักกีฬาชอบเป็นนักธุรกิจ ชอบเป็นนักเรียนนักศึกษาวัยเพศยังไงคุณสามารถเข้ามาเลือกต่างๆในแพลตฟอร์มของเราได้รวมถึงเราก็ยังมีตัวที่ยังใช้ทั้งคนให้บริการแล้วก็เป็น shelf service ด้วยเหมือนกันนะครับก็แตกออกมาทั้งหมดเป็นสามรูปแบบนะครับโอเคทีนี้ Business Unit อันที่สามนะครับสำหรับเราเนี่ยเราจะถือว่าถ้า ทุกคนเนี่ยมี เหมือนมีเชฟที่ดีแล้วทำโอมากาเสะได้ มีร้านที่จุดจำหน่ายมีวัตถุดิบต่างๆที่คุณสามารถเข้ามาเลือกสรรต่างๆได้เนี่ยเราก็มอง business ที่สามของเราก็คือเป็นโซนของ Publisher คือเหมือนเรามีสื่อที่เราปั้นขึ้นมาเองอย่างตัว Pro Hub อย่างเงี้ยนะครับซึ่งณปัจจุบันมีผู้ติดตามห้าล้านเศษๆคนนะครับก็เป็น Business Unit ที่อันแรกของเราที่เราเปิดขึ้นมาก็เป็นเพจ Pro Hub ก็ในนั้นก็จะมี TikTok ณตอนนี้เป็นอันดับสองของ TikTok กับใน Facebook ก็อยู่ในกลุ่มหนึ่งในห้าของเพจโปรโมชั่นที่เป็นเชิงไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็เราก็ยังมีตัวที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่อย่างเลือกซื้อเก่งเนี่ยครับก็เพิ่งขยับขึ้นมาได้ยังไม่ถึงปีนึงเต็มๆนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นเพจในการให้รีวิวเหมือน consumer review เหมือนแบบเป็นแนวกลุ่มสินค้าที่เป็น เอฟ เอ็ม ซี จี เหมือนของที่ซื้อตามห้างสรรพสินค้าซื้อตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับแล้วก็ หยิบขึ้นมารีวิวตีสะท้อนถึงในแง่มุมของ product ต่างๆจะชื่อว่าเพจเลือกซื้อเก่งนะครับแล้วก็ Cafe Story X ติดเล่านะครับก็เดิมทีเป็นเพจไลฟ์สไตล์คาเฟ่ต่างๆเรามีการ collab ร่วมกันนะครับกับทาง Cafe Story เปลี่ยนเป็น X ติดเล่าก็มีการดำเนินการทุกอย่างภายใต้ ไอเดียแล็บ นะครับตรงนี้เราสะท้อนในแง่มุมของว่าถ้า คุณเป็นคนที่ไปคาเฟ่ชอบในไลฟ์สไตล์ที่แบบภาพสวยชอบถ่ายรูปชอบในบรรยากาศต่างๆเนี่ยเราตีความออกมาเป็นในแง่มุมของถ้าเป็น Product เราสามารถเล่าเรื่องของ Product บนเพจของเราเนี่ยเราสามารถเล่าได้ทั้งสามมุมนะตอนนี้ที่เรามีอยู่สามสามสื่อหลักๆนะครับคือเราสามารถเล่าผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วอันนี้มีโปรโมชั่นลดราคายังไงบ้างอีกการหนึ่งเราสามารถที่จะเจาะลึกของน้ำดื่มอันนั้นเรียกว่าน้ำดื่มแล้วกันนะครับเป็นน้ำดื่มอีกอันหนึ่งว่าเอ้ยในนั้นมี อะไรเจือปนไหมความบริสุทธิ์ของมันเท่าไหร่ด้วยด้วยเพจที่รีวิวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ packaging ต่างๆนะครับเราก็ให้ความสำคัญกับ mood and tone feeling ความรู้สึกของผู้บริโภคที่ จะต้องซื้อสินค้าชิ้นนั้นนะครับก็ตีความสามอย่างแล้วก็ปีนี้ก็มีเพจขึ้นมาใหม่อันหนึ่งก็เป็นตัวป้ายเหลืองตัวเนี้ยจริงๆก็เป็นโฟกัสเข้าไปที่โปรโมชั่น real time content มากขึ้นนะครับตั้งเป้าใน Business Unit ที่สามอย่างเงี้ยนะครับก็คือเรามีความต้องการที่จะเปิดตัว Publisher ของเราเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแนวโน้มก็คิดว่าจะเปิดได้ถึงประมาณสักสิบสอง เพจนะครับซึ่งปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีที่เราตามหาอีกสองเพจไม่ว่าจะเป็นการ develop ขึ้นมาเองหรือการ collab ขึ้นมาครับก็จะทำให้เรามีเพจในมือประมาณหกนะครับก็ตรงนี้ในการเปิดต่างๆเนี่ยของแต่ละ business unit เนี่ยผมก็มีการเช็คเรื่องของ insight ข้อมูลว่าในตลาดเนี่ยมีแนวโน้มการเติบโตเป็นแบบไหนบ้างพอจะเห็น gap ต่างๆให้บริษัทสามารถเติบโตได้แล้วก็มอบประโยชน์ให้กับกลุ่มลูกค้าได้มากที่สุด Business Unit ที่สามเนี่ยถ้าตีความเป็นเหมือนร้านอาหารเมื่อกี้เหมือนเดิมอีกก็อันนี้เปรียบเสมือนว่าเมื่อเรามี shelf สินค้าต่างๆที่วางไปแล้วนะครับอันนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ของเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่บน shelf ด้วยเหมือนกันก็พูดง่ายๆว่าเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยว่าจริงๆแล้วเราก็มี Product ที่คุ้มค่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะ set standard ของราคาในเรื่องของ pricing นะครับก่อนที่แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยจะ disrupt ในเรื่องของจุดคุ้มทุนของ cost ต่างๆจริงๆก็ผมขยายความถึงเรื่องของ pricing ที่วันนี้ ลงไว้ให้เป็นน้ำหนักมากก็คือถ้าเราจะได้เห็นจากแพลตฟอร์มที่เป็นจากประเทศจีนที่อยู่หลักๆเลยก็คือสามสามเจ้านะครับเมื่อมีการเก็บ จี พี เมื่อมีการดำเนินการต่างๆเนี่ยครับมันก็จะเห็นสู่ราคาเมื่อเมื่อถูกตัดไปด้วย จี พี ทั้งหมดเนี่ยมันจะเห็นราคาสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องการทำก็คือเราต้องการ fair play กับลูกค้า partner ตั้งแต่แรกเลยว่าจริงๆ เค โอ แอล เนี่ยเอ่อ interaction ประมาณไหนราคาประมาณไหนเนี่ยตลาดต้องการแล้วมันเป็นที่ต้องการของตลาดจริงๆแล้วมี long term มันจะไม่ใช่เป็นแค่เป็น เค โอ แอล ที่ดังเฉพาะช่วงนี้เป็น เค โอ แอล ที่ คิดราคาตามตามใจฉันโดยไม่มี base พื้นฐานเราพยายามทำตัวชี้วัดในแพลตฟอร์มเพื่อให้ราคาเนี่ย เรียกว่า อยู่ในจุดที่ตรงกลางที่สุดสำหรับทุกฝ่ายโดยอิงจากตัวแพลตฟอร์มด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ตรงนี้สามารถบริหาร cost กับ long term ของ เค โอ แอล กับ Influencer ในประเทศไปได้อย่างดีที่สุดครับคอนเซ็ปต์คร่าวๆของ ไอเดียแล็บ ประมาณนี้